สวัสดีครับวันนี้คุณหลวงนิสสันอยู่กับ Nissan Navara Pro 4X นะครับวันนี้คุณหลวงจะมารีวิวให้ฟังกันดูว่าในส่วนของตัว Navara Pro 4X นะครับราคารุ่นท็อปสุดเลยของเราเนี่ยเมื่อเทียบกับตัว VL แล้วสเปคมันค่อนข้างจะเหมือนกันมากเลยนะครับลูกค้าอาจจะไม่รู้ว่าควรจะซื้อรุ่นไหนดีนะครับเพราะว่า Navara Pro 4X เนี่ยข้อติก็คือไม่มีเบาะไฟฟ้า แต่ว่า VL ได้เบาะไฟฟ้า แต่ว่า VL ไม่ได้แต่งนะครับก็ความสวยคนละแบบครับมาลองชมกันดูก่อนว่า Pro 4X มีอะไรให้บ้าง Navara Pro 4X นะครับรูปโฉมรูปลักษณ์หน้าตานะครับมาดูความแตกต่างกันในส่วนตัวการตกแต่งที่มันต่างกับตัวรุ่น VL นะครับ ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ Navara Pro 4X ราคา 1,149,000 บาทนะครับในขณะที่ตัว VL ราคาถูกกัน 20,000 บาท ตัว Pro 4X ได้อะไรไปบ้างก็เป็นในเรื่องของตัวการตกแต่งนะครับ ด้านหน้าสังเกตนะครับก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ interlock นะครับพร้อมกับโลโก้สีดำอักษรสีแดงนะครับ ให้ความดุดันมาเลย ตัวไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นลักษณะของ LED ทั้งหมด 4 ดวง เป็นไฟสูง 2 ไฟต่ำ2นะครับ พร้อมกับตัว Daytime Running Light ด้านล่างนะครับ ตัวกันชนก็จะมีตัวไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED เช่นกัน ตกแต่งตัวคานกันชนล่างนะครับ ด้วยไฟทับทิมสีส้ม กระจกข้างสีดำนะครับ ไฟเลี้ยว LED ราวหลังคาเป็นสีดำ ตัวล้อครับเป็นล้อแม็ก 17 นิ้วนะครับสไตล์ออฟโรดสีดำนะครับ ยัดกับตัว ยางโยโกฮาม่านะครับ เป็นยาง all terrain นะครับ ก็พร้อมลุยไปกับทุกสภาพพื้นผิวนะครับ ยางดำยางมะตอยทางคอนกรีตทางฝุ่นลูกรังไปได้หมดนะครับ ตกแต่งคิ้วซุ้มล้อด้วย แผงคิ้วซุ้มล้อสีดำนะครับ มีทับทิมสีส้ม ตกแต่งด้านข้างบันไดข้างสีดำมือจับประตูสีดำ เดินชมรอบๆรถก่อนนะครับ คันนี้ติดฟิล์มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าในกรณีที่รถเดิมๆมาเนี่ย ถ้าได้สังเกต มืดไปไหม ตัวฟิล์มครับ ถ้าเดิมๆกระจกแล้วกระจกจะเป็นสีชาดำอยู่แล้วในตัวนะครับ ซึ่งบานหน้าจะใสกว่าบานหลัง ซึ่งพอเราติดฟิล์มไปแล้วปุ๊บอาจจะเห็นความแตกต่างบ้าง เพราะคันนี้ติดฟิล์ม 60% ก็จะเห็นความมืดกับความ ใส แตกต่างนิดนึงนะครับ ก็สไตล์ญี่ปุ่นครับก็ คู่หน้าเนี่ยมักจะใส่เพื่อให้มีความชัดเจนในการขับขี่สำหรับผู้ขับขี่มาก และในด้านหลังก็จะเป็นในส่วนตัวความเป็นส่วนตัวของผู้โดยสารทางด้านหลัง สัญลักษณ์ Pro 4X นะครับ รุ่นนี้ก็คือขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยช่วงล่างมีการปรับเซตมาให้เหมาะกับการลุยและมีการเกาะถนนยึดติดถนนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีระบบเบรก ABS นะครับ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว BDC มีมาให้ ระบบขึ้นทางชัน ลงตัวทางชันนะครับ ออกตัวบนทางชันมีให้หมดนะครับ ไฟท้ายนะครับ เป็น LED กันชนหลังและตกแต่งสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วย ฝาท้ายนะครับ มีปั๊มคำว่า Navara ฝาท้ายของพวกกระบะ4ประตูนะครับมีตัวผ่อนแรงช่วยทำให้ เวลาเปิดฝาท้ายนะครับเบามือมากยิ่งขึ้น ตัว Pro 4X นะครับตัวกระบะท้ายของเขาเนี่ยจะมีรางหูยึด ฝั่งละสองข้างเพื่ออะไรเพื่อ ให้ความใช้งานได้อย่างเป็นอเนกประสงค์สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถ้าเกิดสายลุยเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์วิบากขึ้นนะครับถ้ากระบะธรรมดาก็อาจจะหาจุดยึดหูยึดอะไรอย่างเงี้ยพันอีลุงตุงนางนิดนึง แต่ถ้าเกิดเป็นตัวหูยึดที่สามารถเลื่อนได้ครับหูในเลื่อนได้ก็สามารถทำให้เราสามารถรัดของได้อย่างมีความ อเนกประสงค์ มากยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยอื่นๆนะครับในส่วนตัวเนี่ยมีครบเลยกล้องรอบทิศทางนะครับตัว Blind Spot Warning เตือนจุดอับสายตามีให้ แล้วก็ในส่วนตัวเตือนการชนเบรกฉุกเฉินก็มีให้เดี๋ยวไปชมด้านในกันต่อ ชมภายในนะครับเบาะเป็นหนังนะครับเดินด้ายสีขาว เบาะหนังพร้อมกับสัญลักษณ์ Pro 4X นะครับ นี่หลายคนทักทำไมไม่ได้เบาะไฟฟ้าตัวถูกกว่าได้เบาะไฟฟ้านะครับ แลกกันกับการตกแต่งนะครับแล้วก็อย่างรุ่นนี้มีแผนที่ให้ด้วยนะครับมีระบบนำทางให้ด้วย ด้านข้างมีอะไรบ้างครับก็มีเตือนระบบเตือนเซ็นเซอร์สามารถปิดการใช้งานได้ระบบเสียงเตือนต่างๆพวกตัว blind spot อะไรเงี้ยก็สามารถปิดได้ VDC ปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้ปิดได้ ก็คือถ้าคันนี้เอาไปลุยออฟโรดแล้วติดหล่มปุ๊บเนี่ยต้องปิด VDC ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะกุยไม่ขึ้นนะครับ ก่อนขึ้นข้างหน้าเดี๋ยวพาดูด้านหลังก่อนแผงประตูลายเบาะด้านหลังนะครับ มีความเป็นสปอร์ตเท่เลย มีแอร์ตอนหลังให้เหมือนเดิมนะครับนาวาร่าเราเน้นเรื่องความสุขสบายของผู้โดยสารทุกที่นั่งเพราะนั้นก็มีแอร์ตอนหลังให้ด้วย ลองสตาร์ทรถดูนะครับ หน้าจอนี่สวยงามไหม หน้าจอนะครับตัว Pro 4X จริงๆก็จะแตกต่างจากตัว Navara เดิมพอสมควรในเรื่องของตัวหน้าจอแสดงผลที่อยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ บนพวงมาลัย multifunction นะครับก็มีในส่วนตัวปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับสามารถปรับวิทยุเครื่องเสียงแล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ตรงนั้นได้ และมีตัว Cruise Control ปรับตั้งความเร็วได้แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ หน้าจอสามารถตั้งค่าภาษาไทยได้นะครับ มีเข็มทิศด้วยเพราะว่าเวลาถ้าเกิดเราตั้งแผนที่นำทางไปปุ๊บเนี่ยนอกจากโชว์ที่จอวิทยุแล้วก็จะมาโชว์ที่หน้าจอกลางตรงนี้ด้วยทำให้เราสามารถขับขี่โดยที่ไม่ต้องคอยละสายตาไปมองวิทยุด้านข้าง สถานีวิทยุนะครับระบบเตือนเตือนเบรกฉุกเฉินเตือนการชนด้านหน้าเตือนคร่อมเลนนะครับเตือนจุดอับสายตาซ้ายขวา แล้วก็เตือนเราเมื่อยล้าเตือนผู้ขี่เมื่อยล้าอาจจะเผลอหลับในไปรถเขาก็รู้นะครับเขาก็จะมีสัญญาณเตือนให้เราจอดพักรถได้ ระบบตั้งค่าเห็นไหมครับโทษทีโอเค แล้วมาผิด ระบบช่วยผู้ขับขี่ครับก็ระบบต่างๆที่ว่ามาเมื่อสักครู่นี้เราสามารถปิดหรือเปิดการใช้งานได้นะครับเบรกฉุกเฉินไม่อยากใช้เตือนช่องทางก็ lane departure นะครับเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยจอดรถนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว moving objective มาให้ดูกัน เมื่อเรา จะจอดรถนะครับอันนี้ผมกดให้ดูก่อนนะกล้องด้านหน้าธรรมดาถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บเนี่ยกล้องจะโชว์ภาพรอบคันด้านหลังอยู่แล้วก็มันจะมีสัญลักษณ์ MOD Moving Objective นะครับ แล้วก็ตรวจจับความเคลื่อนไหวด้วยแล้วก็มีเส้น ตามพวงมาลัยที่เราหมุนเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับก็จะมีช่วยหมุนช่วยดูด้วยว่าทางที่เราจะวิ่งไปพ้นหรือเปล่าตามเส้นสีเขียวเลย แล้วก็สามารถเตือนดู ฟังก์ชันด้านซ้ายมือของล้อด้านซ้ายได้นะครับก็นอกจากจอดเทียบฟุตบาทแล้วสายออฟโรดบางทีไปในทางที่แบบมันไม่ใช่ทางปกติครับก็มีกล้องช่วยดูก็ทำให้เราสามารถลุยฝ่าอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เมนูเตือนขณะถอยหลังนะครับไม่อยากใช้ก็ปิดได้ ก็จะมีสัญลักษณ์เตือนตั้งค่าปิดเปิดการใช้งานได้จากหน้าจอนี้นะครับความเร็วเป็นแบบดิจิตอลก็ดูได้อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันก็สามารถตั้งค่าดูได้ เชื่อมต่อมีแผนที่นะครับ Air Auto Air Auto ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ที่ด้านซ้ายมือนะครับก็ตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังถ้าไม่ใช้ก็สามารถปิดได้ ปุ่มถัดมาระบบลงทางลาดชัน Hill Descent Control นะครับก็สามารถทำให้เราลงทางชันได้โดยที่ไม่ต้องคอยแตะเบรก control พวงมาลัยอย่างเดียว ลูกที่เป็นล้อ4ล้อนะครับเป็นระบบ Diff Lock นะครับทำงานควบคู่กับเจ้าพวกระบบการขับขี่นี้ก่อนนะครับ ขับ2 4 High 4 Low นะครับและถ้าเกิดเป็นทางทุรกันดารที่อย่างเช่นติดหล่มและพื้นผิวถนนไม่เท่ากันด้วยเนี่ยตัว Diff Lock จะช่วยทำให้เราสามารถล็อกแกนล้อ2ล้อหมุนไปพร้อมๆกันในขณะที่กำลังขึ้นจากหล่มล้อนึงติดหล่มล้อนึงไม่ติดหล่มเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้ขึ้นมาจากหล่มได้อย่างง่ายดายนะครับ เกียร์เหมือนเดิมนะครับอัตโนมัติ7 speed มาพร้อม manual mode สามารถปรับ change เกียร์เองได้เป็นแบบ manual mode ได้เลยเช่นกันก็ให้ความสบายใช้งานได้อย่างเขาเรียกว่าอะไรเต็มขีดจำกัดของมันเลยนะครับถ้าแบบเรารู้สึกว่าต้องขึ้นเขาขึ้นทางชันเนี่ย change เกียร์1เกียร์2เองได้เลยนะครับ ถุงลมนิรภัยมีทั้งหมด6จุดนะครับมาเพิ่มเติมตรงหัวเข่าด้วยอีก1จุดก็คือคู่หน้า ปีกเบาะซ้ายและขวาแล้วก็ม่านนิรภัยแล้วก็ในส่วนของตัว ถุงลมตรงหัวเข่า กระจกนะครับตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีมาให้ด้วย เครื่องยนต์นะครับ YS23 DDTT นะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดก็ที่190แรงม้าแรงบิดสูงสุด410นิวตันเมตรนะครับอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันอยู่ที่ 12.8 กิโลลิตรครับก็เป็นรถที่ให้สมรรถนะดีตั้งแต่รอบต่ำการออกตัวยันรอบสูงเลยนะครับแล้วก็มีความเป็นน้ำมันมาด้วยนะครับเครื่องนี้อยู่ในตัว Nissan Terra มาก่อนนะครับ ตัวนี้ถือว่าท็อปสุดของเราและแรงม้าสูงสุดของเราแล้ว เป็นไงบ้างครับสำหรับ Navara Pro 4X คันนี้นะครับ ตัดสินใจกันได้ยังว่าชอบ VL หรือ Pro 4X นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณหลวงเหมือนเดิมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคุณหลวงจะทำคลิปอื่นๆมาให้ชมกันต่อไปนะครับ ก็ถ้ามีปัญหาสงสัยนะครับ อยากได้ข้อมูลก็สามารถแอดไลน์คุณหลวงได้เลย 0899690690 หรือโทรมาหาเลยก็ได้นะครับ คุณหลวงอยู่ที่นิสสันหนองแขมในกรุงเทพนี่เองในเครือของสยามกลการนะครับ แล้วที่ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามชมกันเสมอมา พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ